Very famous artist in Thailand. Now it's 25 grand already. Wow, you want more? This lady, 25 grand. You want more? เอาไหมโชว์หน่อย
โอ้ได้เลยครับได้เลยครับ
คุณทอมใส่ให้เขาดูหน่อย Very famous artist, very famous singer in Thailand.
This is it. Yeah, it's a sunglass from Fendi.
Glasses, yeah. 25, no thank you, no thank you.
เขาน่าจะไม่ค่อยชอบใส่แว่น
โอเค thank you 25,000 บาทครั้งที่หนึ่งครับ 25,000 บาท ครั้งที่สองครับ ตกลงว่า
เขาเอาไม่อนุมัติใช่ไหมครับทางธนาคารไม่อนุมัตินะครับผม
ผมจะปิดแล้วนะ นี่ผมใบ้แล้วนะ ถ้าผมพูดอีกทีคือปิดแล้วนะ Are you sure? I'm gonna close the auction. Okay. 25,000 บาท ครั้งที่สามขอเสียงปรบมือให้กับพี่สุภาพสตรีเสื้อขาวด้านหน้านี้ด้วยนะครับ เชิญบนเวทีเลยครับพี่ครับ พี่ทอม
ครับผม
คนแรกเนี่ยเขาให้ถอดแว่นออกจากหน้าเขา
ครับ
คนที่สองเนี่ยคุณเต๋าเนี่ยถอดแว่นออกจากหน้า คนที่สองเนี่ยน้องอินเนี่ยเขาสวมแว่นให้
อ่า
แล้วของคุณเนี่ยจะให้ยังไง
ไม่ต้องหรอกเขาบอกมาว่าไม่ต้องยุ่ง พิเศษพิเศษ
สบายสบาย
โอเคยินดีด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณยินดีมากๆเลยที่ได้ทำบุญร่วมกันนะ
นี่ พี่ใส่กล่องให้ใส่กล่องให้ พี่ชื่ออะไรครับ พี่อ้อยพี่อ้อยนะครับ ขอบพระคุณมากครับที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนโครงการแว่นแก้วเดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันหน่อยนะฮะ
พร้อมครับ นับครับ โอเคหนึ่งสองสาม ครั้งครับ พร้อมครับ
ขอบพระคุณพี่อ้อยนะครับ อ่ะพี่ทอมนิดนึง
ครับผม
ถามความรู้สึกของการได้มาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการแว่นแก้วในวันนี้นะครับ
ครับก็จริงๆแล้ว ดีใจนะครับดีใจที่มีการเชื้อเชิญมาร่วมงานในวันนี้ด้วย คือบางทีเราอาจจะ ไปเล่นคอนเสิร์ตค่อนข้างบ่อย ก็ไปร้านแต่ร้านกลางคืนเนาะบางทีก็เจอแต่คนที่ตั้งใจมาสนุกกันอย่างเดียวแต่วันนี้เราได้มาเจอคนที่มาร่วมงาน